ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ผมฟุกนะ วันนี้ผมก็จะมา เล่นแก้รูบิกกันนะนะ ผมก็ไปดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ ว่าผมจะได้ กี่วิ กี่นาที กี่ชั่วโมง ไปดูกัน โอเค เจ็บ จะปิดไว้ก่อนนะ เฮ้ย อ๋อ ปิดไป โอเคนะครับนะ เฮ้ย ได้ยินเปล่า โอเค น่าจะได้ยินแหละ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออผม ผมจะออกแล้วเข้าใหม่ ใหม่นะ ผมไม่รู้นะว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เพราะเสียงผมมันเปลี่ยนไปก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ มาครั้งแรกกัน ครั้งแรกนะครับ อันนี้ครั้งแรกนะ เฮ้ย อู้ อะไรวะ สามวิจุดยี่สิบสองเอ้ยยี่ สามวิจุดสองเก้าดิ ไม่สองนะครับ ตอนนี้เขาจะทำได้โอ้ สองวิ ผมไม่เคยได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้สามวิอ่ะ ว้าว My God What the fuck Oh shit Whoa What Oh my god เยอะสุดแล้วเนี่ย อันนี้เยอะสุดละ เฮ้ย มาครับ เอาใหม่ครับ สามวิสิบสี่ เอาใหม่ ใครจะให้ฟังเสียงรูบิกไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวจะโอ้ สี่วิ โอ้สี่วิเหมือนเดิม ห้าวิอู้ เฮ้ยสองวิไอ้เหี้ย โอ้ <coughs> เออผมไม่ได้เป็นโควิดนะครับ โอ้ยเย้ไม่ได้ยังไง เฮ้ย ไม่ใช่คนแล้วแบบนี้ สามวิห้าเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังนี้ รีบไปไหนวะเนี่ยตัวเรา สี่วิสี่สี่ สี่วิสี่เจ็ดเฮ้ยคะแนนสองเก้าเก้าเก้ามัน คะแนนมาก เออทุกคนครับต้องขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่าผม ได้แค่นี้แหละ ก็ขอกราบสวัสดี เอ๊ะก็ขอกราบขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้ด้วยนะครับนะ ก็เออ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ดูมาถึงจนจบนี้ก็ไม่ได้นานอะไรมากหรอก คือคะแนนที่ผมได้เยอะสุดก็คือ สองจุดเก้าเก้า วิ นะครับ สองวินั่นแหละ ไม่เคยได้สองวิเลย อันนี้ครั้งแรกในชีวิตครับ โอ้ อันนี้แบบ ภูมิใจมากเลย ครับก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับนะ ผมก็จะพยายามแก้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะแก้ได้นะครับนะ ตอนนี้นะณตอนนี้ผมก็ทำได้ช้าอยู่นะ นะ เพราะฉะนั้นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะ ขอบคุณครับ